ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ก็ออมตัดสินใจแล้วว่าออมจะสุ่มคาตานะด้วยนะคะ ก็ออมไปเจอในร้านค้านะคะ มันจะมีบัตร เอ่อ บัตรลดราคาอยู่นะคะ จะเป็นบัตรแบบว่าบัตรลดราคานี่ ยี่สิบ อันนะคะ ก็จะไปลองสุ่มดูว่ามันจะเกลือมากไหม หรือว่าไม่เกลือนะคะ ก็คาตานะมันค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ก็เข้าตาออมเลย ออมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบเป็นสีดำ สีฟ้าอะไรวิงวับอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็หูยเท่มาก อันนี้เท่จริง เท่จริงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันนะคะ ว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะไม่เกลือ ก็สุ่มไปเลย ไม่ต้องรอนะคะ ก็เออ ก็ชัดเจนแล้วล่ะว่าเกลือ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเหลืออีกสิบอันนะคะ เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ มันจะไม่เกลือใช่ไหม คิดว่า โอ้โห ออมเห็นอย่างนี้ละ นึกถึงไอ้คลิปที่แล้วที่เราสุ่มเลยนะคะ ก็ออมคิดว่าน่าจะเกลือนะคะ ขออนุญาตกอเลยละกันโอเคทุกคนมันก็เกลือเหมือนเดิมนะคะ เกลือเหมือนหมัดเลยนะ แต่ก็ออมได้โทเค็นมา สองร้อยสิบสาม อันนะคะ ออมคิดว่าน่าจะเติมอีกไม่เยอะมั้ง ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวออมขออนุญาตไปเติมเพิ่มอีกแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ตอนนี้ออมเติมเพิ่มมาแล้วนะคะ สี่พันห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สี่พันสี่ร้อยสิบเก้า เพชรนะคะ ก็หวังว่ามันคงจะไม่กินเพชรออมจนหมดนะคะ ก็ดูจากการสุ่มแต่ละครั้งแล้วออมคิดว่าน่าจะเกลือเหมือนเดิมขออนุญาต เอ่อ กอไปจนถึงตอนจบเลยนะคะ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวเนาะโอเคทุกคนก็ตอนนี้โทเค็นเราครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โดนไปเยอะมาก โดนไป สองพัน เพชร รวมกับอันเก่าก็ สามพัน สี่พัน เลยมั้งเนี่ย โอ้โห โดนไปเยอะมาก <laughs> คุณดู ก็ถามว่าคุ้มไหม ก็โดยรวมถือว่าดีโอเคเลย เพราะว่าส่วนตัวชอบมากนะคะ มันเอฟเฟกต์มันวิงวับฟุ้งฟิ้งนะคะ เดี๋ยวออมจะลองใส่ให้ดูนะ ว่ามันเท่เฟี้ยวตึงโก้โลตัสแค่ไหนนะคะ ก็มันเท่จริง มันเท่มาก เท่แบบเท่เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจ๋าเลยนะคะ นี่ หูยเข้าตาออมจะจัดเลยอ่ะ คนดูแบบโอ้โหยเป็นสีดุงสีดำ และดูคนดูแบบเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แบบเก็บปุ๊บเปลี่ยนสีคาตานะได้อีกด้วยอ่ะ เดี๋ยวออมจะขอเลื่อนขั้นด้วยเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ เกลือค่ะ เกลือทุกอย่างเลย คลิปที่แล้วสุ่มหมัดก็โคตรจะเกลือ อันนี้ยิ่งเกลือกว่าหมัดอีก <laughs> คือเราไม่มีบุญหรือดวงเลยนะคะ ก็อืมตามนั้นแหละเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็โดยรวมออมก็ไม่อยากได้อะไรแล้ว ก็ดูของทั่วไปนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again bye bye.